สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ เชฟก็จะมาตอบดราม่าคลิปปฏิทินวัดไผ่เขียวนะครับ แม่น 221 จริงหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับว่านะครับ มีประเด็นดราม่าอย่างไรนะครับ จากคลิปนี้นะครับเชฟไลฟ์สดนะฮะก็จะมียอดรับชมอยู่ที่ 6.9 หมื่นครั้งนะครับ 6.9 หมื่นครั้งนะครับ ก็เนี่ยสามารถไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าเชฟก็ยังมีคลิปอยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะมาคุยเรื่องดราม่านะครับเอาเชฟจะพาไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ไลฟ์สดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube 16 พฤศจิกายนนะครับ ก็คือ 25 อาจจะมองว่า 253 หรือ 2527 นะครับ ไม่รู้เป็นเลข 1 ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครชอบ 1 ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ แต่เชฟมองว่าเป็นเลข 7 นะครับ เชฟก็เลยจับ 253 257 นะครับ 52 257 327 นะครับ ถ้าจะมีเบิ้ลก็ 225 227 นะครับเนี่ยนะครับ ถ้าจะมีเบิ้ลนะครับ อันนี้คือในงวดของวันที่ครับก็ได้รับฟังกันแล้วนะครับสำหรับคลิปย้อนหลังนะครับ บางท่านก็จะมาคอมเมนต์โอ้ด่าทอต่างๆ นานานะครับ ก็อยากให้ไปช่วยฟังคลิปก่อนนะครับ ก่อนที่จะด่าคอมเมนต์ด่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่านะครับบางครั้งบางท่านนี่ก็จะเลื่อนไปดูตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ไม่ฟังอะไรเลยนะครับ แล้วพอเสร็จก็มาด่าย้อนหลังอะไรอย่างนี้นะครับ คือบางครั้งคุณก็ต้องฟังด้วยเนาะไม่ใช่ว่าจะเลื่อนไปดูตัวเลขอย่างเดียวนะครับ พอเลื่อนไปดูตัวเลขอย่างเดียว พอหลังหวยออกมาก็มาด่ากันนะครับ อันนี้ก็ไม่เอานะครับ ยังไงก่อนที่จะคอมเมนต์ด่าเนี่ย คุณก็ต้องไปฟังด้วยนะครับ เพราะว่าเชฟทำคลิปไม่ใช่ TikTok นะครับ ที่จะลงตัวเลขแค่1นาทีครึ่งนาทีนะครับ บางทีเชฟก็ต้องมีการวิเคราะห์ตัวเลขอะไรประมาณนี้นะครับพูดถึงตัวเลขแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเชฟเก็บตกให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานที่เชฟไลฟ์สดเนี่ยเชฟก็ยังไม่ได้ลงตัวเลขข้ามงวดให้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเชฟลงข้ามงวดให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูข้ามงวดนะครับ ก็เก็บตกให้นิดนึงสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ได้ดูไลฟ์สดเมื่อวานนะครับสำหรับงวดประจำวันที่1ธันวาคมนะครับ1ธันวาคมนะครับ เชฟวางแนวทางตัวเลขเอาไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่านะครับตัวเลขมันก็จะมองได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เพราะบางทีถ้าเราดูผิวเผินมันก็อาจจะมองได้แค่749 749 หรือ 719 นะครับ แต่ถ้าดูดีๆ มันก็อาจจะมีเลข 6 ซ้อนทับซ้อนอยู่ระหว่างเลข 9 นะครับ กับเลข 4 นะครับ มันก็อาจจะมองเป็น 769 ได้นะครับ 769 469 ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับ อันนี้ก็เชฟก็พยายามแจ้งทุกครั้งทุกคลิปนะครับว่ามุมมองของแต่ละท่านนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเชฟก็อาจจะมองอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆทางบ้านอาจจะมองอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ฉะนั้นแล้วนะครับท่านรักชอบตัวเลขชุดไหนอย่างไรก็ลองดูแล้วกันเนาะเพราะว่าเลขปฏิทินมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับทุกท่านสามารถมองดูด้วยตาของท่านเองนะครับ ถ้าท่านอยากจะตามที่เชฟ วิเคราะห์นะครับก็ตามได้นะครับ อันนี้หรือว่าท่านอยากจะวิเคราะห์ของท่านเองอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเชฟก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางนะครับแล้วก็เป็นสื่อกลางให้นะครับ สำหรับท่านที่ นะครับชื่นชอบในเรื่องของตัวเลขปฏิทินนะครับ เอาละครับเดี๋ยว เชฟมาเก็บตกให้นะครับสำหรับข้ามงวดเพราะว่าเมื่อวานไลฟ์สดให้แล้วบางท่านก็ อาจจะยังไม่ได้รับชมนะครับ ข้ามงวดนะครับจะลงเอาไว้วันที่15ธันวาคมนะครับไปดูตัวเลขชัดๆกันนะครับ ตัวเลขนะครับก็จะมีที่ชัดเจนเนี่ยมีเลข6เลข5เลข1อันนี้ชัดเจนนะครับ แต่ที่อาจจะเป็นการบ้านให้ต้องพิจารณานิดนึงก็คือตัวด้านบนนะครับอาจจะมีเลข0อยู่ นะครับอาจจะเป็นเลข0ซ้อนทับเลข8นะครับหรือ ไม่แน่อาจจะเป็นเลข6ซ้อนทับอยู่ถ้าไม่6ก็9นะครับจริงๆก็คืออาจจะมองว่า9 9 1 6 9 6 5อะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะครับ นะเพราะว่าตัวเลขมันจะอาจจะคล้ายๆซ้อนทับกันอยู่ระหว่างเลข8กับ เลข0หรืออาจจะเป็นเลข9หรือเลข6ซ้อนทับเลข8อะไรประมาณนี้นะครับ แต่หลักๆเชฟก็จะมองว่ามี 8615 8915 นะครับถ้ามอง 8615 8915 เชฟก็จะจับชุดตัวเลขออกมาเป็น 865 861 819 615 915 518 นะครับหรือจะตีลังกา9นะครับก็จะได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยว เชฟนำไปเทียบกับเลขกำลังวันให้นะครับเลขกำลังวันสูตรโบราณนะครับงวดที่แล้ว21เข้าตรงๆนะครับสำหรับเลขกำลังวันสูตรโบราณวันเสาร์นะครับงวดที่จะถึงนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะครับตัวเลขเทียบทั้ง2อันเลยนะครับทั้ง งวดวันที่1แล้วก็งวดข้ามงวดนะครับ16ก็จะเห็นได้ว่ามีชุดที่ตรงกันกับ เลขกำลังวันแล้วก็ เลขปฏิทินอย่าง749ก็ถือว่าตรงนะครับ749หรือ149เนี่ย914เนี่ยนะครับก็ถือว่าตรงนะครับ915อันนี้ตรงนะครับ918 681 518อันนี้ตรงนะครับอันนี้ตรงกันนะครับ ตรงกันกับ เลขกำลังวันแล้วก็เลขปฏิทินทั้งข้ามงวดและตรงงวดนะครับ ก็ถือว่ามีตัวเลขประมาณนี้นะครับที่พอจะตัดทอนลงมาได้ นะครับจากตัวเลขที่อาจจะดูเยอะนะครับใน ที่วิเคราะห์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เอาละครับก็ฝากเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะว่าแม่นหลังออกอีกนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับถามถึงเลข กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับเดี๋ยวเชฟตามให้นะครับ เลขกระท่อมหลวงปู่สวงหลังจากงวดที่แล้ววันพิธีใหญ่นะครับวันที่5เชฟไปเปลี่ยนผ้าจีวรให้องค์หลวงปู่สวงนะครับมีเลข ฝาเครื่องดื่มเข้า38ตรงๆนะครับเพราะว่าเลขฝาเครื่องดื่มคือ838แล้วก็เลขทูปมี231กับ70นะครับก็เข้าที่21ชุดตรงนะชุดบนเนี่ยคือตรงนะครับ ชุดบนนี่คือตรงนะครับ21นะเสียดายเสียดายเหมือนกันนะถ้าเป็น221นี่ก็จะโอ้โห รับตรงๆนะครับ แล้วก็เลขทูปอันนี้ก็ดราม่าเยอะเหมือนกัน นะครับเลขทูปเชฟที่พารวยนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่า4งวดติดแล้วเชฟที่พารวย นะครับถ้าใครได้ฟังไลฟ์สดเนี่ยเชฟก็จะบอกว่าโอ้3กับ8มาน่าสนใจเพราะว่า เชฟเชียร์38มาหลายงวดแล้วเชฟบอกแบบนี้ในไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ในไลฟ์สดเนี่ยมันก็คือ38ที่เชฟเชียร์นะครับ ถ้าใคร ได้ฟังเนี่ยก็จะได้38นะครับแล้วก็รวมถึง980เนี่ยเชฟก็เชียร์อยู่เหมือนกัน980 905นะครับ903เนี่ยเชฟก็เชียร์อยู่ ก็สรุปว่า2เด้งนะครับงวดที่แล้วคือได้ทั้ง38แล้วก็980นะครับ แต่ก็ไม่วายที่จะมีดราม่าเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถึงจะมีดราม่าเชฟก็จุดให้นะครับจุดลงไปแล้วนะใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ไปย้อนดูเอานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะว่าไม่บอกเนาะเดี๋ยวจะว่าแม่นหลังหวยออกอีกนะครับเอาละครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ